โปรแกรมจิตเช้าวันที่ห้า สร้างปาฏิหาริย์ชีวิตด้วยพลังคำพูดดีๆ พูดหรือว่าฟังคำพูดดีๆที่โปรแกรมจิตตัวเองทุกเช้า จะดึงดูดแต่ความโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิต ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินมาแบบง่ายๆ สบายๆ ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ในวันนี้ ฉันมีรายได้มหาศาลต่อเดือน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เงินหลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันตลอดเวลา เงินทำงานให้กับฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านแบบมหัศจรรย์ ฉันได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิต ฉันเป็นคนโชคดี ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ในเช้าวันนี้ ฉันเป็นคนมีชีวิตที่ดีในทุกๆด้าน ฉันเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเป็นคนเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยในทุกๆที่ การทำงานของฉันวันนี้ราบรื่น สำเร็จ ลุล่วง ฉันได้พบกับกัลยาณมิตร ทุกคนเป็นคนดีรอบๆตัวฉัน ทุกคนปรารถนาดีต่อฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนยิ้มง่าย ฉันเป็นคนสนุกกับการหัวเราะ ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันประสบความสำเร็จได้ง่ายดาย ฉันมองเห็นแต่ความสุข ฉันเป็นคนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ฉันมีพลังจินตภาพที่แสนวิเศษ ฉันมีสุขภาพใจและกายที่ดีเยี่ยม ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเปิดรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชีวิตของฉันยอดเยี่ยมเสมอ ฉันลิขิตชีวิตของฉันเองได้ ฉันลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในทันที ฉันเลือกทำสิ่งที่ฉันทำได้ดีที่สุดแล้ว ฉันปรับตัวได้อย่างคล่องแคล่ว ฉันรู้วิธีเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองในทุกๆวัน ฉันตั้งใจทำสิ่งใด ผลลัพธ์นั้นย่อมเป็นบวกเสมอ พลังจิตใต้สำนึกของฉัน ช่วยปรับแผนงานทุกอย่างให้ก้าวหน้าและเป็นไปด้วยดีแบบราบรื่น ฉันกำลังสร้างอนาคตของฉันในวันนี้ เช้าวันนี้ฝนตก อากาศดี ฉันเดินทางไปที่ไหนก็ปลอดภัย ฉันเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ฉันเชี่ยวชาญในงานที่ฉันทำ ฉันเป็นคนกล้า และฉันคว้าทุกโอกาสที่เข้ามาในทันที ฉันพูดจากับใครก็ตาม ฉันพูดด้วยความมั่นใจ ฉันคิดว่าฉันทำได้ ฉันย่อมหาทางทำจนได้ ฉันเป็นคนตัดสินใจได้เด็ดขาดในทุกสถานการณ์ คำพูดของฉันมีน้ำเสียงที่ทรงพลัง คำพูดของฉันทำให้ทุกคนอารมณ์ดีและชื่นชอบในตัวฉัน ฉันเลือกที่จะให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ฉันเชื่อมั่นในพลังของความกตัญญูต่อพ่อแม่ ฉันเชื่อมั่นในพลังของความดี ฉันเชื่อมั่นในกฎของการกระทำ เมื่อฉันทำสิ่งใด ฉันย่อมได้รับสิ่งนั้นเสมอ ฉันรักและปรารถนาดีต่อตนเองและผู้อื่น ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม ฉันมุ่งมั่นทำแต่เรื่องดีๆ ฉันปล่อยวางได้ง่าย จิตใจของฉันเบาสบาย ใบหน้าของฉันยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นมิตร ฉันทักทายผู้อื่นด้วยความจริงใจ ฉันตั้งใจฟังผู้อื่นอย่างใส่ใจเสมอ ฉันเป็นมิตรกับผู้อื่นได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ฉันมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ฉันชื่นชมผู้อื่นด้วยความจริงใจ คนทุกคนมีข้อดีในตัวเองเสมอ ฉันมีรอยยิ้มที่อบอุ่นและจริงใจ ฉันออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ฉันกินอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ฉันนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในแต่ละวัน จิตใจของฉันสงบและผ่อนคลาย เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันสมบูรณ์ดี สมองของฉันจดจำแต่เรื่องราวดีๆและสร้างสรรค์ ฉันพร้อมรับโอกาสดีๆเสมอ โอกาสดีๆวิ่งเข้ามาหาฉันในทุกวัน ฉันฝึกจิตใจของฉันให้สงบและปล่อยวาง ฉันรู้ว่าตัวฉันเองโชคดีเสมอ เงินทองหลั่งไหลเข้าบัญชีของฉันในทุกวัน เงินทองรักฉัน และฉันก็รักเงิน ฉันโชคดีมีเงินในกระเป๋ามากพอทุกๆวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินเสมอ ฉันสร้างทรัพย์สินของฉันให้เงินงอกเงยทุกวัน ฉันสนุกกับการดึงดูดเงิน เงินทุกบาทที่ฉันได้ทำไป หวนกลับมาหาฉันเท่าทวีคูณ ฉันทำบุญไปกับสิ่งใด ฉันจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาเสมอ ฉันคืนกำไรให้สู่สังคมอย่างสม่ำเสมอ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของฉันเป็นประโยชน์ต่อผู้คน ฉันมีชีวิตที่ดี ชีวิตของฉันดีขึ้นในทุกทิศทุกทาง ฉันเป็นคนมีเป้าหมายในชีวิต เป้าหมายในชีวิตของฉัน ฉันทำสำเร็จแล้ว ฉันบรรลุความสำเร็จในทุกๆด้าน ชีวิตของฉันมีความสุข ฉันร่ำรวยแล้ว ชีวิตของฉันมั่งคั่ง ทุกอย่างที่ชินฉันจินตนาการได้เกิดขึ้นและประสบความสำเร็จ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ